ไทยลีกวันนี้นครมติมพบแบงคอกคิดว่าสกอร์จะจบที่อะไรครับนครมติมชนะสองหนึ่งครับ t h r bangkok united นครถมชนะสามสองค่ะเสมอหนึ <no ่งหนึ่งแบงคอกจะชนะหนึ่งศูนย์ครับนครมติมชนะสามสองครับจัดไปน้องชายแบงคอกชนะสามศูนย์ครับผมนครมติมชนะสามศูนย์ค่ะแบงคอกชนะสามหนึ่งครับสามหนึ่งครับนครมติมชนะชันใจนครมติมชนะสองหนึ่งค่ะแบงคอกชนะหนึ่งศูนย์ค่ะ วันนี้เสมอสองสองครับแบงคอกชนะสองศูนย์ค่ะนครปฐมชนะสองศูนย์ค่ะแบงคอกชนะหนึ่งศูนย์ครับสองสองค่ะวันน um so ี้แบงคอกชนะสองหนึ่งครับคิดว่าสกอร์วันนี้จะจบที่อะไรครับนครปฐมชนะสามศูนย์ค่ะแบงคอกชนะสองศูนย์ครับแบงคอกชนะสองหนึ่งครับพี่นครปฐมชนะสาหนึ่งแบงคอกชนะสองหนึ่งครับแบงคอกสามหนึ่งค่ะเสมอหนึ่งหนึ่งครับนครปฐมสองเม็ดครับเสมอหนึ่งหนึ่งครับ แบงอคอกชนะสองศูนย์ครับวันนี้นครข่ามชนะสามศูนย์ค่ะนครข่มชนะสองหนึ่งครับนักข่าวมชนะสามสองนครข่มชนะสองหนึ่งครับ